โอ้รอบเหยียบแตกครับพี่น้องเอ้ยอยู่นี่ มาครับมีแต่ตัวใหญ่พี่น้องเอ้ยคัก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  ระวังรอบขาดได้เด้อ รอบขาดบ่มีหมองรอบขาดบ่
โอ้หมันครับพี่น้องหมันครับ โอ้
โอ้ มีช่อง เอาครับมื้อนี้ก็พากันมายามรอบนะครับเนาะ มาลุ้นไปน้ำกันครับว่าจะมีหยังบ่
คือดอกพี่น้องเอ้ย
คือบ่เนาะครับเนาะมาลุ้นไปน้ำกันครับ
ต้นว่ะ
โอ้มีอยู่ครับมีอยู่ครับ โอ้หลายอยู่หลายอยู่ไปหยังเนาะครับเนาะนี่เนาะ ไอช่อนไอช่อนไอช่อน เข้าท่าแล้วครับพอได้ต้มแล้วครับ
มาครับอู้
โอ้หลายหลายซอกเกอร์ก็มีโอ้หลายครับครับพี่น้อง
เออ ทั้งสกเกอร์ทั้งซ่อนพี่น้องเอ้ย
ซอกเกอร์ก็หลายนะครับเนาะ
มันหมันมันหมัน
ครับโอ้โดดปัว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  คักเนาะพี่น้อง
โอเคครับ มันหมันแล้วครับมันหมันเนี่ย
รอรุ่น
เราลุ้นนั้นต่อไปครับ
อันต่อไปครับผม
เดี๋ยวลุ้นไม้ต่อไปครับพี่น้องเหลืออีกสองหลังครับ ว่าจะหมันบ่หมัน เดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันครับอีสานนะครับ ทำแต้มละสามแต้มแล้วครับไปลุ้นน้ำกันครับ
ไปครับ
เดี๋ยวนี่ก่อนนี่ก่อน
เอาเอา ไปแล้วครับ ไม้นี่ก็ คิดว่าจะเสื้อไผ่อยู่ครับ
บ่เนาะ
มีเสื้อไผ่บ่แต่ว่าก็จักสิมีบ่มีเนาะครับเนาะ พอได้ต้มกินแลงอยู่ครับ
หลังนี้ จมลิฟต์เลยวะ ว่ามันใจไปไหน โอ้ย
โอ้ยมีแต่ปลาสลิดหน่อยพี่น้อง
คิดหน่อยหอย
อันนี้บ่เขาเลยน้ำไหลครับ ท่วมรอบครับ
ใหญ่มองครับ
ง่ายๆมองก่อนครับ
ตบก่อน
มาครับมาไปรุ่นไม้ต่อไป
หลังให้ไล่ครับหลัง
สิมีบ่เนาะครับ มารุ่นไปพร้อมๆกัน
ไหนโน่รอกันเนาะ
น้ำก็ไหลครับผม ปลาก็ไหล รอบก็เสีย <laughs> มีรุ่นอยู่ครับพี่น้องเป็นว่ามีรุ่นอยู่นะครับ มีรุ่นไปพร้อมกันครับ โอ้รอบเหยียบแตกครับพี่น้องเอ้ยอยู่นี่ มาครับมีแต่ตัวใหญ่พี่น้องเอ้ยคักคักคัก ระวังรอบขาดได้เด้อ รอบขาดบ่พี่หมองรอบขาดบ่
โอ้ยมันครับพี่น้องมันครับ
โอ้ มีช่อนทั้งนั้น
โอ้ยมันครับพี่น้องเอ้ย ปาด
เอา เต็มมาเนี้ยครับพี่น้อง เต็มเต
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไป็พอตอน
ม
รวมยอดเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวขอเก็บก่อน
โอ้เอาครับผม แต่เป็นรอดูตอนร่วมยอดนะครับนะผมเนาะ
รวมยอดครับพี่น้อง
แล้วอย่างอันนี้
นี่ครับ นี่สาม
คอบ่รู้จักบ่คอบ่
อันนี้หอย อันนี้เป็นโลครับตัวนี้เป็นโลเบิ่งเบิ่งนี่
มันตัวใหญ่เนาะ
พี่น้องเบิ่งนี่ ไข่เต็มท้องเลย โอ้ยหลายครับวันนี้หลายพี่น้อง ที่เฮ็ดจะได้กินครับนี่ แกงที่เอามาชมเนาะ ไปครับพี่น้องรอติดตามครับ ครับหมานครับอีหลีมื้อนี้ยอมรับ
ไอ้สามโตก็มือนึงเด้เนาะ
เอ้ยหมานแฮง
มือนึงก็ตัวซ้ำนี่แหละ
เดี๋ยวถ้าติดตาม
มีอันนี้น้ำมันนี่ สลิดสลิด
เออสลิด สลิดสี่ตัวครับนี่ปุ่นบักยังไงเลย จางแห้งมื้อนี้ ถ้าติดตามครับพี่น้องถ้ากินน้ำกันครับ
ไปประวงอีผลให้เขาเศร้าแทน
บรรยากาศตอนแรงๆพี่น้อง กำลังเห็ดปลาครับ
อ้วนมันทำงาน
หลังจากได้ปลามาแล้ว
มันบ่ไปก็ไปเองเลยจ้ะ
บรรยากาศขั้วบ้านนอกครับ บรรยากาศขั้วบ้านนอกพักกะพอได้กินอยู่ครับพี่น้อง หัวหอมหัวหยัง
ของเสียงานบัด
พอได้กินอยู่
บ่แล้วกูก็ใส่วันหยุดเนาะ
เนี่ยถ่ายติดตามกินเมนูน้ำกันครับ
อ่าเที่ยเดียวเที่ยเดียว
ตายผีได้แหลมงานหนึ่งเขาก็ดีอยู่เนี่ยแม่ง
ปุ่นยายแหลมกำลัง
ดีเลยบัดเนี่ย
ยายแหลมกำลังหนึ่งเขาอ่ะ
ยายแหลมอุบลนะครับมันยายแหลมเสียงอีสาน
<laughs> กำลังหนึ่งเขาอยู่ครับ ทั้งที่กำลังคั่วปลาอยู่นี่ก็เขาใหญ่ เดี๋ยวถ่ายตามกินน้ำกันพี่น้อง โอ้ยไข่เต็มท้องเลยพี่น้องเอ้ย ระวังถือไข่มันเด้อ
ขาดแล้วใส่
บ่ทันไข่บ่ทันขาดบ่ทันขาด
ก็สร้างมันเนี่ย
ปลาตัวนี้เป็นโลครับพี่น้องไข่เต็มท้องเลย
ตามเขาตามเขามุ่นเนี่ย
โอ้ยจางแห้งพี่น้อง จางแห้ง
โอ้ใส่ขาดเลย
ปลาที่ห่วงได้ใส่ <laughs> เอ้ยพี่น้องมามาครับมามา
หากินเก่ง หมันแกงตัวเดียวบ่
สองตัวพุ่นละ
ปลาตัวใหญ่สองตัวคุณบ่
พี่โรเบิร์ตก็
เห็นบ่มือน่ะ
เอาไว้เล่าอุ่นกินยามเช้าก็ได้ตัว
โยนทิ่มไปซื้อมันห่อนหลายมันบ่ได้อันนี้ ก็เสียดายเฮ็ดกินหมดยังไข่อยู่ เรามาให้กันสามตัว
บ่กำลังดังไฟพี่น้องดังไฟเป็นบ่เนาะ
ผ้าผ้าแนมทางรถมอเตอร์ไซค์มันก็ตั้งไม่ไม่ไม่งุ่มดีๆเป็นหยังหำไม่
แซ่บ แซ่บหลายแซ่บหลาย
ไม่ มีเหลี่ยมมัน
ยายใส่เขาครับ ใส่เขาบ่ยาย แบ่งหน้าที่กันครับประธานก็เฮ็ด ต้ม
ยังก็แซ่บครับยายเหลี่ยม
ต้มปลา ยายแหลม
มันจะหนึ่งเข่าไปแล้วครับ
ยายแหลมกำลังใส่เขาใส่อันนี้ ถ้าพูดกับพ้นมีดครับพี่น้องจักพ้นคักพ้นเนี่ยแต่มีดก็ได้ จะไปฟันสร้างทั้งไหนก็ได้ นี่ปลาสลิดใหญ่กับสิย่างเกลือเด้อพี่น้อง ย่างเกลือ
ว่าแล้ว มีทางมาอยู่ที่กูอ่ะ
นี่สูตรสูตรหยังสูตรร้อยเอ็ดบ่ครับนี่ สูตรร้อยเอ็ดบ่นี่ครับ
ไปที่ตู้ได้หรอบอกพ่อใหญ่
ไปแต่พี่นะ
ไปที่ตู้ได้
บ่
อันนี้ครัวเพิ่นสิครัวแกงใส่หน่อไม้สมครับพี่น้อง
ถามเหลี่ยมมันนี่ล่ะ ถามแม่นางมึงนี่ล่ะมึงเห็นไปบ่มึง
ครัวใส่หน่อไม้สมเพิ่นว่า แกงหน่อไม้แกงปลาคอใส่หน่อไม้สม เอาเอาเบิ่ง
ตีหาตั้งไว้เลย
ประธานเพิ่นว่าแซ่บคักว่าซั่น มามาพี่น้อง แกงปลาช่อนใหญ่ ใส่หน่อไม้สมพี่น้องสูตรร้อยเอ็ดครับ สูตรนี้สูตรร้อยเอ็ด สูตรร้อยเอ็ดสูตรร้อยเอ็ด
มับหมาไปเผาทาน
ส่วนหลายส่วนหลายคนแซงแล้วอีไปกว่า เอ้า พญานมมาไปเนี่ย
ไอ้ดาวมันมาเจ้าหูบ่
ไม่ได้มาดิ
เออ มันโทรไปบอกแล้ว
แน่นอนแต่ว่า
มันไข่เลยบอกว่าพาไปหาซื้อยาเลยมันได้นอน
ไผวะ
สีแรกหัวมันสี
ไม่ได้บอกว่าตำตำกล้วยนี่
ไผไข่วะ
เจ้า
เมืองบาปองเห็นยังครับนี่
โรคโรคระบาดโรคระบาดแล้ว
ฮะ
ตำกล้วย
ตำกล้วย ตำกล้วยยำแรงนะ
แม่น
พี่สังเกตแล้วพี่น้องตำกล้วยยำแรงนี่
แค่ท้อง
แค่ท้องบ่ยังว่า
เป็นแผลแห้ง
แค่ท้องแห้งๆเนาะ
เอาเลยครับ เอาเลยครับ
เอาแล้วบ่
เออเอาเลย ลงหม้อเลยครับ
โอ้ยหอมหุ่มหอยเลยพี่น้องเอ้ย
เออเออ
แกงปลาคอใส่หน่อไม้สมบ่
เออ ใส่หม้อใส่หม้อ
สูตรละเอียดเด้เนาะ
ครับผมครับผม
อืม โมซี่เมืองน่ะซี่ให้พี่น้องเบิ่งแซ่บบ่
โอ้วันได้ใส่ปลาแดกอยู่ เดี๋ยวชิมก่อน
ซี่มันก่อนนัวบ่ เป็นได
เอาปลาแดกใส่หน่อยแต่การ
เป็นไดใส่จังหน่อยเนาะ
จังหวัดสารคาม
ปลาแดกใส่กับ
ไปทะเบียนเรา แปด สามศูนย์
ปันมันสิบ่ออก
หอยครับผมหอย
เอาย่างหอยครับ
ครับมีแตะด้วยไง
ย่างหอยหน่วยใหญ่ๆย่างหอยสิก่อนเดี๋ยวค่อยย่างปลาสลิดครับ
ไปที่ละสเต็ปครับผม
ไปที่ละสเต็ป โอ้ยอาหารพร้อมเลยมื้อนี้ทั้งปลาทั้งหอยทั้ง โอ้ยหลายอย่างครับพี่น้อง เห็นหยังกัน โอ้
ให้ได้บักตอมห้ามให้ได้ถ้าให้ตีตึมเลย
เจ้ามานั่งแกงกับเบียร์สามขวด เอามายืมก่อนเลย ซื้อมาแล้ว
อืมไปไหน
เงินเมีเงินแม่ไม่ยืม
สุดยอดครับผม
สุดยอดเนาะ
จะพูด
คือเก่า
สามหมื่นเบิด
มาสิกินบ่กินบ่ <laughs> อยากกิน
หน่วยใหญ่ครับพี่น้อง หอย
ขี่หอยคอยน้องครับผม
อืม
ใส่มาลองน้ำมึงดู มันแซ่บอีหลีบ่ของบ้านเฮาของบ้านเฮาของทางไหนนี่
ของนี่แหละของในกล้อง
ของทางของทาง <coughs> ของทางชนบท
แต่ปีแรกแหละแต่ว่าผู้ใด
มากินหอยน้ำกันครับ บ่ได้อยู่บ้านเฮาดอกแต่ว่าหากอยู่ ทางสมุทรสาครนี่แหละครับ ของแซ่บเพื่อน
เอาครับยังไงเบ้อ
ได้มาสดๆมาอย่างนะครับ เด้อมาพี่น้องมา
อืม จังแห้ง
อืม
เสียบเนาะ
มาที่หลังไปอีกเดี๋ยวแล้วสิ หันในกลางก่อน
เด้อบนปิดใจเด้อ
ไปแล้วครับพี่น้องคลิปนี้อีสานนะครับไปแล้วขอลาพี่น้องไปก่อน ฝากติดตามคือเก่าครับพี่น้องบ่ปอง
ครับสวัสดีครับ
อ่าไปไหนอาการไปไหน
ฮะ
ไปไหนอาการเมา
เมา
ประธานไงครับพี่น้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับแล้วพี่แล้วน้องคลิปหน้าพอกันใหม่ครับ
บอส ลาพี่แล้วน้องเมื่อสักคนครับพี่น้อง
ครับ
มื้อนี้ครับเราอีสานนะครับกลับไปแล้วครับคลิปนี้
ผู้ใดเบิ่งก็ได้ให้กดไลค์กดคอมเมนต์มา
ครับผมมีหยังก็
ทักมา
ทักมาหาอีสานนะครับได้ครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับพี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่ครับ โชคดีมีแห้ง สวัสดีมีแห้งเหมือนสักคนครับสวัสดีครับ